Cardio 7 ชั่วโมงใน 1 วัน ภายใน 1 วัน มนุษย์เราจะสามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขนาดไหน นี่คือบททดสอบความอึดและขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์
สวัสดีครับ ผมโค้ชแมน วันนี้เราจะมาทดสอบขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์กับ 7 Hour Cardio Challenge Cardio 7 ชั่วโมงใน 1 วันครับ วันนี้ผมจะมา cardio 7 ชั่วโมงใน 1 วัน เพื่อทดสอบขีดจำกัดของร่างกายและจิตใจครับ เราจะทำสำเร็จหรือไม่ มาดูกันครับ
เอาละครับ การฝึก cardio session แรกนะครับ ก็คือการกระโดดเชือกนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับ สำหรับโปรแกรมการกระโดดเชือกนะครับ เราก็ทำการกระโดด 10 นาที พัก 2 นาที เป็นจำนวนทั้งหมด 10 เซตครับ กระโดดเชือกจบไปแล้ว 2 ชั่วโมง burn ได้ทั้งหมด 1,079 แคลอรี่
ต่อไปครับ cardio session ที่ 2 ครับ เดี๋ยวเราจะไปวิ่งที่ยิมกันนะครับ
สำหรับการฝึก cardio session ที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นการวิ่งต่อเนื่อง 2 ชั่วโมง ที่ลู่วิ่งที่ฟิตเนสนะครับสำหรับ session นี้นะครับ ผมก็จะมีการใส่ที่รัดกล้ามเนื้อน่องนะครับ เพื่อเป็นตัวช่วยลดการบาดเจ็บด้วยนะครับสำหรับ session นี้นะครับ ก็จะเป็นการวิ่งด้วยความเร็วสม่ำเสมอ ต่อเนื่องจนครบเวลา 2 ชั่วโมงครับ จบแล้วครับกับการวิ่งต่อเนื่อง 2 ชั่วโมงครับ เผาผลาญไปทั้งหมด 1,309 แคลอรี่ครับ
โอเคครับ เข้าสู่การ cardio session ต่อไปครับ คือที่จริงเนี่ยนะครับ วันนี้ผมวางแผนว่าผมจะมา cardio เนี่ยนะ ด้วยการว่ายน้ำสัก 2 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าวันนี้สระว่ายน้ำนะครับ ปิดไม่ให้ใช้ เพราะว่าต้องทำความสะอาดนะครับ นั่นคืออุปสรรคนะ แต่ว่าเราจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคนี้ครับ ดังนั้นต่อให้เราว่ายน้ำไม่ได้ เราก็สามารถทำอย่างอื่นได้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวใน session นี้นะครับ เราจะเปลี่ยนมาเป็นการวิ่งข้างนอกกันบ้างนะครับ ผมเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เราจะได้เจอกับอากาศบริสุทธิ์นะครับ ผมแล้วก็ได้เจอกับธรรมชาตินะครับ ได้เจอกับต้นไม้สีเขียวกันบ้างนะครับ อ่ะ งั้นเราไปวิ่งกันครับ
สำหรับการ cardio session ต่อไปนะครับ เราก็จะมาวิ่งข้างนอกกันบ้างนะครับ การวิ่งข้างนอกนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยได้เจอกับอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ได้เจอกับธรรมชาติสีเขียวนะครับ ได้เจอกับต้นไม้กันบ้างนะครับ ก็ทำให้การ cardio ของเรานะครับ ไม่น่าเบื่อครับ และยังสนุกเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ตอนนี้ครับ หลังจากที่ เราผ่านการ cardio มาแล้ว 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วตอนนี้เราออกมาวิ่งข้างนอกนะฮะ ตอนนี้เราเจอกับปัญหาแล้วครับ ก็คือระบบหายใจระบบพลังงานดีครับ แต่ตอนนี้ขาเริ่มไม่ไหวแล้วครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ใจของเราแล้วว่าเราจะไปต่อได้หรือเปล่าครับ ลุยครับ
จนสุดท้ายนะครับ ผมก็ตัดสินใจนะครับ วิ่งต่อจนครบ 1 ชั่วโมงนะครับ และเราก็สะสมการ cardio ครับได้ 5 ชั่วโมงแล้วครับ แต่สุดท้ายครับขาไม่ไหวแล้วครับ เลยต้องหนีกลับมาที่ฟิตเนสแล้วมาเดินบนลู่วิ่งต่อครับ เริ่มจากเดินทางราบครับ จากนั้นก็ค่อยๆปรับครับ เป็นการเดินแบบทางชันครับ แต่ว่าเดินไปแล้วเผาแคลอรี่ได้ไม่ทันใจครับ เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นการวิ่งช้าๆ ขึ้นทางชันแทนครับ อดทนครับ สู้กับความเหนื่อยความล้าของร่างกายครับ อดทนคิดว่าจะต้องวิ่งให้ครบ 6 ชั่วโมงให้ได้ครับ เป็นการทดสอบขีดจำกัดของร่างกายแล้วก็จิตใจจริงๆครับ เวลาที่ร่างกายอ่อนล้านะครับ จิตใจที่เข้มแข็งและยังสามารถยิ้มสู้ต่อได้ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเอาชนะอุปสรรคได้ครับ จนในที่สุดครับก็ทำได้เกือบครบ 6 ชั่วโมงครับ และจนสุดท้ายครับ ก็มาต่อด้วยการนั่งปั่นจักรยานต่ออีก 1 ชั่วโมง เพื่อทำให้ครบ 7 ชั่วโมงครับ
Cardio 7 ชั่วโมง ครบเรียบร้อยครับ
แล้วก็ครบแล้วครับ cardio 3 ชั่วโมง เผาไปทั้งหมด 1,317 แคลอรี่ครับ สรุปผลครับ กระโดดเชือก 2 ชั่วโมง วิ่ง 3 ชั่วโมง เดิน 1 ชั่วโมง ปั่นจักรยานอีก 1 ชั่วโมง รวม 7 ชั่วโมง เผาได้ทั้งหมด 3,263 แคลอรี่ครับ แต่เดี๋ยวยังไม่จบ เนื่องจากว่าเผาแคลอรี่ได้น้อยเกินไป หลังจากพักไป 1 วัน ผมจึงมาวิ่งต่ออีก 1 ชั่วโมง เผาไปอีกหน่อยอีกสัก 800 แคลอรี่ เป็นการจบ challenge ครับ
นี่คือผลทดสอบของ challenge นี้ครับทำให้เราเห็นว่าร่างกายมนุษย์นะครับ มีพลังมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะครับ ขอให้เราเชื่อมั่นในตนเอง และลงมือทำให้ดีที่สุดครับทำสิ่งที่เราทำได้สม่ำเสมอทุกๆวันครับ ไปกับผมโค้ชแมน Turn Fat into Fit ครับผม ฝากกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับผม